ใจความง่ายๆนิดเดียวนะครับในบรรดาสิ่งที่เขาสู้ทั้งหลายเนี่ย
อ่าครับ ครับ
มันเป็นลักษณะภาคเศษเจือสม โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเราประมวลแล้วเนี่ยเขาสู้ในลักษณะว่าฉันไม่ได้ทำหรือถ้าทำก็ไม่ได้ทำจนสำเร็จ
อืม โอ้
ถ้าเราพูดแบบนี้เนี่ยที่บอกว่าภาคเศษคืออะไรครับถ้าจะปฏิเสธปฏิเสธไปเลย
ใช่ใช่
ภาคเศษแปลว่ากึ่งปฏิเสธกึ่งรับก็ฉันบอกว่าฉันไม่ได้ทำหรือทำก็ไม่ได้ทำจนเสร็จจนสำเร็จถูกไหมครับ
เออ เออ
และที่บอกว่าเจือสมก็คือว่าสมมตินะวัฒนพงศ์
ครับ
มันมีคนรู้สึกว่าเอ๊ะมันมีก้อนหินไปจากทิศทางที่ผมยืนอยู่
ห้าห้า
และปรากฏว่าด้านหน้าผมในกระจกมันแตก
อ่าอ่า
พอมาบอกเฮ้ยเจเธอปาหินใส่กระจกเขาผมบอกว่าผมไม่ได้ปาถ้าผมปาก็ปาไม่โดน
เอออาจารย์ต้อง
มันเจือสมเพราะว่ากระจกมันแตก
ใช่ใช่
และไม่มีใครอื่นยืนอยู่ตรงนั้นก็กลายเป็นว่าผมทำไงครับ
ใช่ ใช่อาจารย์แล้วทำไมสู้แบบนี้อะจะไม่ได้ทำก็ไม่ได้ทำทำไมต้องบอกว่าถ้าฉันทำก็ไม่
อันนี้ผมงงผมถึงได้บอกไอ้ไม่รู้จะข้าวข้อ10ข้ออะไรที่เขา
เออผมอ่านแล้วผมงงแบบ
ส่งไปนะครับ ผมสรุปเป็นง่ายๆอย่างนี้ว่าเขาสู้แบบนี้ว่าฉันไม่ได้ทำหรือถ้าทำก็ไม่ได้ทำจนสำเร็จ
ฉันปาฉันไม่ได้ปาแต่ถ้าฉันปาฉันก็ปากระจกไม่แตก
ฉันก็ปาไม่โดนอะไรเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ากระจกมันแตกแล้วหรือมันร้าวมากโดยที่ไม่มีคนอื่นอยู่ตรงนั้นโอ้อาจารย์เห็นภาพชัดมาก
ซึ่ง ถูกต้อง เพราะจริงถ้าอย่างนั้นถ้าจะสู้เนี่ยต้องสู้บอกเลยว่าฉันไม่ได้ทำ
หรือฉันไม่ได้อยู่ตรงนั้นอาจารย์
ถูกต้องทั้งหมดที่ฉันว่าไปทั้งสิ้นเนี่ยฉันไม่ได้ทำ
<laughs> เออ
เธออย่ามาบอกว่าฉันจะล้มล้างฉันไม่ได้ล้มล้างเธออย่ามาบอกว่าฉันเป็นปฏิปักษ์ฉันไม่เคยเป็นปฏิปักษ์ต้องยืนยันอย่างนี้เลย คือนึกออกไหมครับว่ามันอาจจะดีหรือไม่ดีก็แล้วแต่นะแต่ต้องเป็นกระต่ายขาเดียวอ่ะ
เออ เอาให้ขาดใช่ไหมอาจารย์
จะเป็นกระต่ายขาเดียวเป็นนกฟลามิงโก้ยืนขาเดียวก็แล้วแต่แต่ว่ามันต้องยืนขาเดียวแล้วมันยืนให้มั่นอ่ะ นึกออกไหมครับถ้ายืนขาเดียวแล้วยืนไม่มั่นเนี่ยนะครับ
เข้าใจเข้าใจ มันก็ถูกถีบล้ม
มัน คุณวัฒนพงศ์นึกภาพไหมท่านผู้ชมต้องฟังลองนึกเวลาเรายืนขาเดียวอ่ะ
ฮะ
แล้วเราเอนไปเอนมาแล้วอีกขาหนึ่งต้องพยายามแตะแตะพื้นเพื่อจะยืนให้ได้ไอ้นี่มันไม่ได้ไงมันถึงได้บอกไงว่ามันจะกลายเป็นว่าแทนที่จะยืนสองขาไปเลยยืนขาเดียวให้มันมั่นไปก็ว่าไป
เออ เออ
แต่พอยืนยืนเหยียบเหยียบเซไปเซมาเนี่ยท้ายที่สุดมันกลายเป็นว่าไม่มีน้ำหนัก
เออหรือกลายเป็นนกที่เอาหัวมุดทรายอาจารย์
อย่างนั้นนะพอมันไม่มีน้ำหนักเนี่ยนะครับมันกลายเป็นว่า
คือฉันไม่สนใจ
ท่านเองต้องคิดนะ
อ่า
ว่าเมื่อไม่มีน้ำหนัก ท่านอย่าไปคิดเอากฎหมายอาญามาปน
โอ้
นะครับถึงแม้ว่ากฎหมายอาญามันก็เป็นกฎหมายมหาชนอย่างหนึ่งนะ
ฮะ ครับ
หลายคนอาจจะลืมข้อนี้แต่ว่า ภาระการพิสูจน์ภายใต้กฎหมายอาญาเนี่ยมันสูง
ฮึมฮึมฮึม
แต่ภาระการพิสูจน์ภายใต้กฎหมายมหาชนอื่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งภายใต้รัฐธรรมนูญเนี่ย มันอาศัยหลักที่ว่ามันมีเหตุผล นะครับอันรับรองได้
ฮึมฮึม ฮึมฮึม
นะครับพยานหลักฐานสามารถพิสูจน์ได้ในระดับที่เป็นที่เชื่อถือได้
อืมอืมฮึมอืม
เอาล่ะคุณอย่าบอกว่าฉันไม่เชื่อ
ฮะ
แต่เขาก็ต้องยกมาอย่างศาลเนี่ยเขาก็ต้องยกมาตลอดนึกออกไหมว่า
ครับ
คุณไปทำอะไรยังไงแบบไหนมันก็ต้องมีคนกลุ่มหนึ่งแหละที่ไม่เห็นด้วยคนอีกกลุ่มหนึ่งก็ เห็นด้วย
ครับ
ก็เหมือนกันครับคดีอาญาก็เป็นอย่างนั้นอ่ะใครฆ่าใครเนี่ยไอคนที่เป็นคนฆ่าพรรคพวกคนฆ่ามันก็ต้องบอกว่าไม่ได้ทำนะครับไอคนอีกแบบนึงที่เป็นญาติพี่น้องที่เป็นพรรคพวกของคนที่ได้รับความเสียหายหรือว่าเสียชีวิตไปเขาก็ต้องบอกว่ามึงทำแน่นอน
อืมอืมอืม ครับ ครับ
มันก็อย่างนั้นแหละแต่ภาระการพิสูจน์ต่างหากที่สำคัญเพราะฉะนั้น
อืม
ถ้าเกิดสมมติว่าคุณจะสู้ไม่ว่าคดีอะไรยังไงคุณต้องสู้ให้รัดกุม
ห้าห้าอาจารย์
นะครับแล้วก็ต้องเข้าใจด้วยว่าภาระการพิสูจน์มันต่างกันคุณไปสู้คดีแพ่ง
โอ้ย
เขาเอาพยานหลักฐานที่เป็นที่เชื่อถือได้มากกว่า มันก็ต้องดูครับ
อืมอืม
แต่ถ้าเกิดเป็นอาญามันต้องสิ้นสงสัยคุณจะไปมาบอกว่าศาลรัฐธรรมนูญยังไม่สิ้นสงสัยเลยก็เขาเป็นศาลรัฐธรรมนูญเขาไม่ได้เป็นศาลอาญา
เข้าใจ โอ้
ส่วนถ้าเป็นศาลอาญาเนี่ยพอยังไม่สิ้นสงสัยไปบอกว่าอ้าวมันมีเหตุผลพอเชื่อถือได้แบบนี้ไม่ได้
เข้าใจ ฮ่าฮ่าเข้าใจอาจารย์
ครับ
คุณทักษิณไปตอแยกับคนในป่าทำไมในป่าทำไม
อืม ไปต่อแย่ทำไม
ใช่
<laughs> เออ
แต่ผมคิดนะท่านคงเจ็บใจเรื่องสว40คนน่ะที่ท่านตั้งสมมติฐานในใจของท่านน่ะ
อ่า
ที่ถอดถอนเศรษฐา
ที่ไปดึงคุณพิชิตอ่า
ผมคิดว่าตรงนั้นนะ
ครับ อ่าแต่สว40คน40ใหม่เนี่ยนะคือ40สวสมัยก่อนกับสมัยใหม่คือ40สวปัจจุบันเนี่ยแน่นอนมีคนอย่างอาจารย์วันชัยมีคนอย่างอีกหลายๆท่านที่เคยอยู่ด้วยกันและตอนนี้แยกแนวคิดกันแล้วเนี่ยนะ40สวเนี่ยเป็น40สวใหม่อาจารย์ก็ไม่ได้มาจากสายบิ๊กป้อมเท่านั้นสายบิ๊กตู่สายอื่นๆสายข้าราชการอะไรอื่นๆก็ประกอบกันอยู่นะฮะ
ก็ ท่านก็คิดอย่างนั้นไงนะครับว่าท่านเชื่ออย่างนั้นท่านก็พูดขึ้นมา
ฮะ อ๋อครับ
นะครับโดยจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ใช่อย่างที่ท่านคิดก็ได้
อือฮึอือฮึอือฮึ
เพราะฉะนั้นผมก็ยังมองไม่มีสาเหตุอะไรเลยนะที่ท่านต้องไปต่อยากับ พลเอกประวิตรอ่ะ
คนในป่าอืมอืม
ใช่แล้วก็เคยกอดโต๊ะท่านมาก่อนด้วย
จำได้นี่เจ้าตัวเล่าเองหมายถึงคุณทักษิณเล่าเองนะ
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนกับว่าไป อะไรไปตอแยเรื่องไร้สาระ
เป็นการส่งสัญญาณปูไว้เพื่อจะให้มีการเปลี่ยนพรรคร่วมรัฐบาลไหมอาจารย์
คือผมว่าพลังประชารัฐเนี่ย ถ้าเอาออกไปเนี่ย ผมว่าเอาออกก็ออกไม่ได้หมด
ใช่เพราะมีผู้กองธรรมนัส
ใช่แล้วหลายคนเนี่ยผมว่าเขาก็พร้อมที่อยู่กับทาง
เพื่อไทย
พลัง เพื่อไทยอยู่แล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้การเปลี่ยนตรงนั้นเนี่ยมันคงไม่ได้เปลี่ยนอะไรถ้าจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนน้องชายท่านคนเดียวเท่านั้นแหละ
อืมอืมอืมโอ้น้อง
แล้วพรรคประชาธิปัตย์จะเอามาเนี่ยเอามาก็ไม่ได้หมด
ใช่ใช่คนเก่าๆเขาก็ไม่มาเหมือนกัน
ก็ไม่มาครับมันก็มีน้อยอยู่แล้วแล้วมาไม่ได้หมดเดี๋ยวมันยิ่งน้อยลงไปใหญ่
อืมอืม โอ้โหอาจารย์อันนี้การเมืองมันจะเปลี่ยนหน้าตามากเลยมากเลยนะฮะเพราะว่าหมายความว่าถ้าเอาประชาธิปัตย์เข้าร่วมบางคนก็ไม่มาจะเอาพลังประชารัฐออกไปบางคนก็ไม่ต้องออกเพราะฉะนั้นพลังประชารัฐก็จะแยกประชาธิปัตย์ก็จะแยกก้าวไกลก็จะแยกโอ้โหอาจารย์มันจะยังไงกันต่อมันจะโอ้
คือ ในความเห็นผมเนี่ย
ครับ
ผมว่าพลังประชารัฐเนี่ยควรจะเก็บไว้ให้อยู่อย่างเงี้ยไป
อืม
นะครับดีกว่าไปต่อยาท่าน
ฮะ อืม ครับ
เพราะท่านก็อยู่เฉยๆไม่ได้ออกมาพูดไม่ได้มีบทบาทอะไร
อืมอืม
ไม่มีพฤติกรรมอะไรที่จะส่อให้เห็นว่าท่านอยากจะเป็นนายกรัฐมนตรีขึ้นมา
อืมฮึอืมฮึ
และในทางความเป็นจริงมันก็เป็นไปไม่ได้หรอก
อืม
กว่าจะถึงท่านก็ต้องผ่านท่านอนุทินก่อน
อืม โอ้อาจารย์ภูมิใจไทยก็ไม่ใช่พรรคที่โปร่งนะฮะเพราะจริงๆท่านมีคดียุบพรรคของท่านอยู่เช่นกัน
ครับ
แต่ไม่มีคนเอากลับมาพูดจนลืมไปแล้วในขณะเดียวกันเนี่ยก็มีข่าวว่าบ้านชิดชอบเองก็โอ้โหงานเข้าอุตลุดกันไปมาอาจารย์ครับ
ครับ
อืมอืม มันยังไงฮะอาจารย์มันเป็นการ เขย่าแต่ละพรรคให้มันจับขั้วกันใหม่หรือมันยังไงอาจารย์
คือตอนเนี้ยผมว่า บางครั้งเนี่ย พวกเราอะนะครับว่า สื่อ
อือฮึ
ครับตัวผมเองด้วย นักวิเคราะห์ทางการเมืองด้วย
ครับ
ไปไกลเกินกว่าสถานการณ์การเมืองที่มันเป็นจริง
<laughs> จริงๆอาจารย์พวกเราจินตนาการไปไกลเกิน
ใช่ใช่ใช่บางครั้งตัวผมเองก็อาจจะจินตนาการไปไกลกว่า
โอ้ยสนุกกันใหญ่
ความเป็นไปความเป็นจริงทางการเมืองในปัจจุบัน
เข้าใจคือสนุกกันใหญ่อะอาจารย์เพราะว่าคือพอเขาเล่นการเมืองกันหลังม่านแล้วเขาก็ส่งสัญญาณกันคือแบบเขา <laughs> อย่างเงี้ยคุณทักษิณเนี่ยโอ้จะเคลื่อนไหวยังไงโอ้ส่งสัญญาณอะไรเนี่ยขยับเท้าซ้ายขยับเท้าขวาแปลว่าอะไรเออคนในป่าคือใครอะไรโอ้สนุกกันใหญ่อาจารย์โอ้
บางครั้งเนี่ย สร้างบางคนสร้างนิยายการเมืองเป็นฉากๆเลยนะ
ใช่โอ้ผมก็สร้างด้วยสนุกใหญ่
แล้วก็ ผลสุดท้ายเนี่ยมันก็เป็นจริงบ้างไม่เป็นจริงบ้าง
ก็ไม่เป็นไร
แต่ส่วนใหญ่มักไม่เป็นจริง
<laughs> ส่วนใหญ่มักไม่เป็นจริง
เรื่องสวเนี่ยผมคิดว่าเมื่อเขากำหนดมา5 ปี จบแล้วก็ควรจบ
<laughs> อือฮึ
ไม่ควรจะไม่มีอะไรพิล่ำพิไล
อืม
แต่ถามว่าสวที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยมันเป็นระบบใหม่
ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็มีความอีลุงตุงนางกันไปทุกฝ่าย
ฮะ
ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายจัดการเลือกตั้งคนลงสมัครรับเลือกตั้ง แล้วก็รวมทั้งกรรมการต่างๆเพราะนั้นเท่าที่เราเห็นประเด็นมีเรื่องมีราวกันเนี่ยเป็นเรื่องปกติ
อืม
ของระบบอะไรที่มันใหม่ๆ
อืม
นั่นเรื่องที่หนึ่ง
ครับ
เรื่องที่สอง การโกงการทุจริตการหัวการเกณฑ์คนตามที่ปรากฏเป็นข่าวต่างๆเนี่ยว่า
อืมครับ
ถ้าเราจะสังเกตระบบการเลือกตั้งในประเทศไทยเราเนี่ย แทบจะทุกระดับ ไม่ว่าอบต.อบจ.เทศบาลรวมทั้งสส สวในอดีตที่มีการเลือกตั้ง
อือฮึ
ทุกระดับเลยว่า
ครับ
แบบเดียวกัน เพียงแต่ว่ากกต.ซึ่งเขาเป็นกรรมการเนี่ย เขาจะจับได้ไล่ทันมากน้อยแค่ไหนเพียงไร
อืม
แม้แต่คราวนี้ถามว่าระบบการจัดตั้งมีไหมผมว่าคนอยากเป็นสวมันก็หาวิธีการที่จะเป็น
อือฮึ
ระบบหัวมีไหม ระบบซื้อมีไหมระบบอะไรที่มันก็เกณฑ์คนมีไหมผมว่ามันมีทั้งนั้นน่ะคุณว่า
ครับ อือฮึ
เพราะฉะนั้นเพียงแต่กรรมการจับได้ไล่ทันเขาดำเนินคดีไป เป็นคนคนไป
อืม อืมอืม
แต่จะถึงขนาดว่าไปล้มการเลือกตั้งเนี่ยไม่ควรอย่างยิ่ง
ฮะ
นะ
อืมอืม
อะไรที่มันผิดจับไปเลยจับได้ไล่ทันจับให้หมดใครผิดล่อมันเข้าไปนะ
อืม ครับ
ฮะ
อ่า
เพราะนั้น เพียงแต่จะไปล้มขบวนการนี้ไม่ควรนะครับ
เออเอออาจารย์อืมแต่
แต่ เชื่อว่า กระบวนการของการทุจริตโกงทุกระดับอบต.อบจ.อย่างที่ผมพูด
ครับ
มี
อืม
แล้วก็สส ที่คราวที่ผ่านมามีจับได้ไล่ทันก็โอเคจับไม่ได้ไล่ไม่ทันเนี่ยคุณเห็นไหมเขาก็มาเป็นรัฐมนตรีมั่งมาเป็นสสกันบ้าง
อืม อืม
สวผมก็ว่าอาจจะแบบเดียวกันถ้าเขาจับได้ก็หลุดไปจับไม่ได้
โอ้
ก็ว่าไปอันนี้พูดแบบแฟร์ๆตรงไปตรงมานะครับ
เข้าใจโลกทำนองนั้น <laughs> ใช่ไหมอาจารย์อาจารย์เป็นคนเสนอบทเฉพาะกาลตอนนั้นก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์จากคนไม่เห็นด้วยแต่ว่าในครั้งหลังอาจารย์ก็มองว่าเออมันหมดเวลาแล้วล่ะแล้วก็คิดว่าเออมันก็ไม่เหมาะแล้วเวลามันเปลี่ยนหรืออาจารย์หรือยังไงอาจารย์อาจารย์วันชัยถึง
คือเวลามันจบแล้วก็จบละการที่สมมุติว่าเราจะอยู่ต่อไปในลักษณะที่จะเป็นรักษาการหรืออยู่ปฏิบัติหน้าที่ผมว่า ราคามันไม่ค่อยมีน้ำหนัก
อืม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 
นะฮะ มันเหมือนอยู่ในระหว่างกลางๆอย่างเงี้ย ก็อยู่เนี่ยมันต้องอยู่อย่างมีน้ำหนักอยู่อย่างมีพลังอยู่อย่าง
ฮะ
ที่มันควรจะอยู่นะฮะ
อืมอืมอืม
แต่ว่าถ้าระบบการมันเกิดมีปัญหาศาลรัฐธรรมนูญสั่งศาลปกครองสั่งอันนั้นเป็นเรื่องของศาลไป
ครับ
แต่ใจผมตัวผมและพรรคพวกผมอีกหลายคนบอกว่ามันหมดเวลาแล้วก็หมด
อืมอืม
จบแล้วก็จบ
ฮะ
นะ
ฮะ
ทุกอย่างมันจะต้องเปลี่ยนไปตามกลไกกติกาไม่ควรจะไปยื้อมัน
อืมอืมอืม
นะฮะ และไม่ควรจะไปกระทำการใดใครมีหน้าที่ว่าไป
ครับ
นะ
อืมอืม
เพราะสันดานมนุษย์เวลาลงเลือกตั้งแล้วมันหาวิธีการทุกรูปแบบ
อ่า
แม้แต่ลูกจะเข้าโรงเรียนยังหาวิธีทางเลยว่า
อ่ะ
ทำไงลูกเราจะชนะคนอื่นลูกเราจะได้เข้าโรงเรียน
ก็เป็นธรรมชาติธรรมดา
นับภาษาอะไรกับการเลือกสสสวก็เป็นเรื่องปกตินะว่า
อืมอืม
ผมไม่ได้มองว่าเป็นเรื่อง ลึกลั่นพิลึกพิลั่นอะไรตาอะไรเลยผมมองว่าเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาของคนอยากเป็นแต่ถ้าผิดกกต.ต้องจัดการ
อืม
สิ่งหนึ่งที่ยุโรปดีและเขาทำมาตลอดนำหน้าอเมริกามากคือเขากังวลในเรื่องของปัญหาสิ่งแวดล้อมโลก
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นนี่คือ ที่ทำให้พรรคกรีนหรือพรรคเขียวอะไรพวกนี้เนี่ย
ฮิตฮิต
ยังสามารถมีที่นั่ง
อืม
ในรัฐสภาของหลายประเทศแล้วก็ในรัฐสภายุโรปได้คือ
ครับ
พยายามทำยังไงถึงจะ ช่วยกันกอบกู้
อืมอืม
สภาพแวดล้อมที่กำลังแบบมีแต่เสื่อมลงเสื่อมลงออกมา
ฮะ ครับ
ฉะนั้นนี่ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งคือเรื่องสิ่งแวดล้อมที่ทำให้คนยังคิดว่าต้องเลือกพรรคที่ อนุรักษ์ไม่ใช่อนุรักษ์พรรคที่มีนโยบายที่ดีในเรื่องสิ่งแวดล้อม
รณรงค์เรื่องนี้ แต่ว่าถ้าเป็นฝั่งขวาเขาก็จะไม่ค่อยเอาเรื่องสิ่งแวดล้อมคือเขาก็จะกลับมามองเรื่อง
ผู้อพยพ
จะเลยชาตินิยมไปอีกอะคือจะบอกเออเป็นชาตินิยมคือมากกว่าอนุรักษ์นิยมไปอีกเป็นชาตินิยมเลยซึ่งเขาก็จะไม่เชื่ออย่างเช่นคุณทรัมป์ชัดเจนมากบอกไม่เคยเชื่อเรื่องโลกร้อนเพราะว่ามันก็ร้อนแบบนี้เดี๋ยวมันก็เย็น
ได้ค่ะ
<laughs> แล้วก็โอเคฟังแล้วก็อึ้งไป
ก็คิดดูโลกร้อนเนี่ย
โอ้
พูดตรงๆ ทุกนโยบายที่ออกมาพี่มาอ่านเจอตอนหลังแล้วสะอึก
ฮะ
ทุกนโยบายมีนายทุนหนุนหลัง
อืมอืมเข้าใจ
อย่างเช่น ตอนนั้นอ่านเรื่องสิ่งแวดล้อมโลกที่แบบว่าเขามีการประชุมใหญ่ปัญหาสิ่งแวดล้อมแล้วก็มีนโยบายที่ทำให้สมัยแรกสุดเอากังหันก่อนละกัน
ครับ
อู้เราก็ตั้งกังหันกันทั่วเลยใช่ไหมที่ยุโรปบ้างอะไรๆพวกนี้ออกมาในเอเชียในจีนก็ใช้เยอะออกมา
อ่ะฮะ
ค่อยมามีตอนนี้บอกว่ากังหันทำให้เกิดสิ่งแวดล้อมเพราะมีเรื่องฝุ่นเรื่องอะไรพวกนี้ขึ้นมา
อืมอืม
ค่ารักษาค่าอะไรพวกนี้
อืม
แล้วก็ตอนนี้บอกว่าให้มี ไปดูเรื่องบรรยากาศอะไรสักอย่างหนึ่งออกมาปรากฏว่าเขาบอกว่าค่าใช้จ่ายในนี้คือผลประโยชน์อยู่กับอีกบริษัทอีกค่ายหนึ่ง
อืม อืม
เราเพิ่งรู้ว่าออกการผลักดันนโยบายต่างๆเนี่ย
มันมีผลประโยชน์แอบแฝงอืมอืม hidden agenda อืมอืมอืม
คือมันต้องมี ได้และเสีย มีได้และเสียแต่ว่าคนที่ได้
ครับ
มักจะเป็นพวกนายทุนที่อยู่เบื้องหลัง
อืมฮึอืมฮึ
แล้วพอมา10 ปีก็มาวิเคราะห์ว่าที่เราเคยรณรงค์เอาเรื่องที่เห็นชัดบอกอย่างกังหันนี่แหละ ค่อยมาบอกว่ามีข้อเสียอย่างนี้และนับวันข้อเสียยิ่งเยอะ
อืม
ตอนนี้บอกว่าโซลาร์เซลล์คนใช้กันเยอะแยะออกมา
อืม
ค่อยมีผลวิเคราะห์พี่นั่งอ่านไม่รู้จริงเท็จแค่ไหน
อืมอืม
เขาบอกบ้านเราทางเอเชียติดตั้งโซลาร์เซลล์
อืม
มันจะไปมีผลกระทบกับทวีปแอฟริกาเพราะเรื่องแสงแดดมุม โซลาร์เซลล์มันดึงแดดแล้วมันก็กระจายออกใช่ไหมคะ
อืมอืมอืม
แสงอาทิตย์
อืมอืม
แล้วจะไปกระทบกับแอฟริกา
อืมอืม อืม
ซึ่ง ไอ้ความที่เราไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์แต่เราอ่านได้แค่คร่าวๆ
อืม ฮะ
คนที่ จะลึกซึ้งก็คือคนที่ต้องไปสานต่อในเรื่องพวกนี้ว่าจะมีมาตรการยังไงบ้าง
อืม
แน่นอนเรายอมเสียบางส่วนเพื่อที่จะสร้างโลกให้ดีขึ้นกว่าเก่า
อืม
นะคะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าถ้าเราถูกปิดบังความจริงบางครั้งเนี่ยเราก็ตัดสินใจผิดพลาดได้อย่างเช่น
อืมอืม อืมอืม
การเลือกในรัฐสภายุโรป
อืม
คือเขาก็ต้องเอาผลประโยชน์ของตัวเองเป็นหลักเหมือนกัน
ฮะ ฮะ
ไหมคะ
อืมฮะดังนั้นทิศทางของยุโรปที่จะออกมาเป็นแนวทางขวาก็สร้างความหวั่นวิตกอย่างสูงก็อย่างที่แหม่เล่นเอาประธานาธิบดีมาครงยุบสภาหนีด่วนๆเดี๋ยวเลือกกันใหม่เดี๋ยวว่ากันใหม่ตั้งหลักก่อน
ตกใจตกใจ
โอ้ตกใจตกใจ
เยอรมันเป็นอีกประเทศหนึ่งที่ได้รับผลมาก
อืม ฮะฮะ
พรรคของ นายกรัฐมนตรีโชลส์เนี่ยก็พ่ายเหมือนกันหมายถึงว่าได้ที่นั่งน้อยลงได้อันดับ 3ด้วยซ้ำไปในรัฐสภายุโรป
อ่าฮะ อืม ฮะฮะ
แต่เขายังไม่ตื่นตระหนกเท่ากับมาครง
ครับ
ค่ะ
เราเห็นในช่วงหลังเนี่ยซาอุดิอาระเบียแล้วก็หลายประเทศในภูมิภาคตะวันออกกลาง เริ่มพยายามที่จะ ถ่วงดุลอำนาจ ในการเมืองระหว่างประเทศนะครับ
อือฮึ
คือในอดีตเนี่ยเราอาจจะเห็น ประเทศอาหรับ เกือบทั้งหมด นะฮะที่โปรสหรัฐอเมริกา
ครับ
อาจจะไงเสียเนี่ยนะฮะก็จะอยู่ข้างสหรัฐอเมริกา
อือฮึ
นะแต่ว่า เมื่อจีนพังงาดขึ้นมาเมื่อรัสเซียเข้ามาท้าทายสหรัฐอเมริกาในภูมิภาคตะวันออกกลางเนี่ยเราเริ่มเห็นปรากฏการณ์ใหม่
ครับ
ปรากฏการณ์ที่หลายประเทศในภูมิภาคตะวันออกกลางเนี่ย เหยียบเรือสองแคมนะครับ
อือฮึ
คือขาข้างหนึ่งก็ยืนอยู่ฝั่งของสหรัฐอเมริกาแต่ว่าขาอีกข้างหนึ่งเริ่มขยับมาอยู่กับจีนแล้วก็รัสเซียมากยิ่งขึ้น
อืมครับครับ
นะฮะ หลายประเทศเข้าไปร่วมในบริกส์เรียบร้อยแล้วในกลุ่มประเทศตะวันออกกลาง
ครับ
นะแล้วก็มีกระแสข่าวว่า ซาอุดิอาระเบียเองเนี่ยก็จะ ร่วมเข้ามาด้วยนะฮะถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ ไม่ได้เกิดขึ้นในช่วงปัจจุบันแต่ว่าอีกไม่นานนะเราจะเห็นปรากฏการณ์นี้นะครับแล้วก็ซาอุดิอาระเบียเองเนี่ยตอนหลังก็ซื้อขายน้ำมันกับจีน
อือฮึ
แล้วก็ต้องยอมรับว่าจีนเนี่ยคือ ลูกค้าน้ำมันรายใหญ่ ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นอันดับหนึ่งแล้วเนี่ยนะฮะ
อือฮึอืม
ของซาอุดิอาระเบียนะเพราะ
ห้า
เรื่องของการ เปลี่ยนแปลงเรื่องของเปโตรดอลลาร์นะไม่ขาย น้ำมัน ในสกุลเงินดอลลาร์นะครับผมคิดว่ามันอาจจะไม่เกิดขึ้นทันทีนะแต่
ครับ อืม
มันจะเริ่มลดน้อยถอยลงนะครับ
อืมอืมอืมคือเริ่มใช้เงินสกุลอื่นในการซื้อขายคือปกติแล้วต้องซื้อกันแต่ดอลลาร์มันถึงเรียกว่าเป็นเปโตรดอลลาร์คือแบบเอาดอลลาร์ผูกกับน้ำมันเอาไว้อย่างเข้มข้นแต่ว่าตอนหลังถ้ามีการซื้อขายด้วยอีกตลาดหนึ่งแล้วแบ่งเงินไปเหมือนกับที่อินเดียซื้อขายกับรัสเซียเป็นต้นอย่างเงี้ยนะฮะหมายถึงว่า
ใช่ครับ
ก๊าซหรืออะไรก็ตามอย่างที่เราทราบตั้งแต่มีสงครามยูเครนทำให้อินเดียเองก็แข็งแรงขึ้นเพราะว่าได้ของราคาถูกลงแล้วก็เป็นตัวกลางด้วยสำหรับประเทศที่อยากจะซื้อพลังงานผ่านไปโดยไม่ทะเลาะกับอเมริกาก็ต้องซื้อผ่านตัวกลางที่แข็งแรงพออย่างเช่นอินเดีย จีนเองก็เป็นประเทศที่บริโภคพลังงานสูงมากนำเข้าน้ำมันนำเข้าก๊าซดังนั้นก็ต้องเป็นลูกค้ารายใหญ่ของซาอุแต่ถ้าถึงขั้นฉีกสัญญากันก็คงจะต้องถือว่าแรงมากแต่ว่าต้องรอดูกันต่อไปมันอาจจะค่อยๆค่อยๆคลายแต่ทิศทางที่อาจารย์เล่าว่าฮามาสเขาร้องเรียกรัสเซียจีนและตุรกี มาถ่วงน้ำหนักกับอเมริกาอียิปต์และกาตาร์มันก็เป็นทิศทางที่เห็นได้ชัดว่าตอนนี้เขากำลังค้ำยันกันอยู่แบบอย่างแรงใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ใช่ครับคือในโลกที่แบ่งขั้วกันชัดเจนมหาอำนาจต่อสู้กันนะครับ
อืม
แล้วก็ เราเห็นรัสเซียกับจีนที่มีบทบาทมากยิ่งขึ้นเนี่ย
ครับ
ตรงนี้เนี่ยมันให้ผลประโยชน์กับทางกลุ่มประเทศเล็กๆกลุ่มประเทศที่เป็นมหาอำนาจขนาดกลางนะฮะเพราะว่ามันจะสร้างพลังต่อรอง
อืมอืม ฮะฮะ ครับ
มากยิ่งขึ้นนะครับคือถ้าสมมติว่าคุณกดดันผมผมก็จะไปอีกฝ่ายหนึ่งไปอยู่กับอีกฝ่ายหนึ่งอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ฮะ ครับครับ
วันนี้เนี่ยเราเห็นกลุ่มกองกำลังฮามาสในยุคสงครามเย็นเนี่ยเขาไม่มีทางเลือกมากนัก
อืม
นะครับเพราะว่า อเมริกาเป็นมหาอำนาจหนึ่งเดียวนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
ครับ
ฮามาสหรือกลุ่มขบวนการต่างๆติดอาวุธต่างๆเนี่ยไม่ค่อยมีพลังต่อรองมากนักนะ
อืมครับ
ก็ต้องทำสงครามในลักษณะที่เป็นผู้เสียเปรียบเสมอไปนะครับแต่ว่าในโลกปัจจุบันเนี่ยปรากฏว่าไอ้กลุ่มฝ่ายต่างๆเหล่านี้เนี่ยมีพลังอำนาจมากยิ่งขึ้นนะครับคือถ้าสหรัฐอเมริกากดดันใช่ไหมฮามาสก็หันไปคุยกับจีนแล้วก็รัสเซีย
อืมอืม อืม
นะครับเราเห็นการเยือนของผู้นำฮามาสในประเทศจีนในรัสเซียเนี่ยหลายครั้งนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมคิดว่าสหรัฐอเมริกาบทบาทของสหรัฐอเมริกาในภูมิภาคตะวันออกกลางเนี่ยไม่ได้เป็นบทบาทของมหาอำนาจผู้ผูกขาด อำนาจทางการเมืองแต่ฝ่ายเดียวอีกต่อไปนะฮะ
อืมครับ
เราเห็นการถ่วงดุลอำนาจเราเห็นการเปลี่ยนขั้วพันธมิตรในภูมิภาคตะวันออกกลางนะเราเห็นการพึ่งพาจีนและก็รัสเซียมากยิ่งขึ้นนะครับตรงนี้เนี่ยมันเห็นได้ชัดเจนนะแล้วยิ่งสงครามเกิดขึ้น ในกาซาเนี่ยผมคิดว่า ชัดเจนมากนะครับว่าจีนกับรัสเซียได้ประโยชน์จากสงครามที่เกิดขึ้นนะเพราะว่าจีนกับรัสเซียจะใช้สงครามกาซาเนี่ยดิสเครดิตสหรัฐอเมริกา
อืม
แล้วมันก็จะทำให้ ฝ่ายต่างๆเนี่ยนะฮะ
ครับ
ภูมิภาคตะวันออกกลางอาจจะขยับเข้าใกล้จีนแล้วก็รัสเซียมากยิ่งขึ้นแทนที่จะไปโปรสหรัฐอเมริกาเหมือนแต่ก่อน
FM 105 Smile Thailand